ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทังแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่1ิบพฤษภาในหัวข้อเรื่องที่มีซือว่าห้องเพลงให้เฮาฟัง และพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะเห็นหู้และสามักีทาห่วมกันในมือนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเซฟานิยาบทที่สข้อที่14ถึงข้อที่1ิพระธรรมเซฟานิยาบทที่สข้อที่14ถึงข้อที่17จก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปน,นี้ จงซื่นสมยินดีห้องลำทำเพลงเถิดซาดอิสราเอลเอ้ยนครเยรูซาเล็มเ,เอ้ยจงยินดีด้วยสุดหัวใจเถิดองค์พระผู้เป็นเจ้าได้เซาลงโทษพวกเจ้าแล้วใดพระองค์กำจัดศัตรตูทั้งหมดของพวกเจ้าแล้วกษัตริย์แห่งอิสราเอลคือองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่น้ำใดบัดนี้บ่มีสิ่งใดที่พวกเจ้าจะต้องย่านกลัวอีก เมื่อเวลานั่นมาถึงพวกเขาจะเว้าตอนนครเยรูซาเล็มว่านาครสีโอนอยาย่านอย่าเสียกำลังใจเถาะอ,องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของพวกเจ้าทรงสถิตยอยู่กับพวกเจ้าพวกเจ้าได้มีใส่ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระองค์จะเป็นสุขใจย้อนพวกเจ้าทั้งหลายในความหักนั่นจะทรงให้ชีวิตใหม่แก่พวกเจ้า พระองจะขับห้องดีใจเหนือพวกเจ้าทั้งหลายท่านผู้ฟังที่ขลบพอไว้นุม่มอุ้มลูกน้อยไว้ในอ้อมแขนพร้อมกับห้องเพลงกลมโยกตูไปมาตามจังหวะสบายๆลูกของลามีปัญหาด้านการได้ยิน และบอสามารถได้ยินทํานองหรือคําห้องได้แต่พอก็อยังห้องเพลงและแสดงออกถึงความหักที่แสนอ่อนโยนต่อลูกสายและเด็กน้อยก็ตอบแทนด้วยควมพยายามของเราด้วยหอยยิ่มแห่งความสุขท่านผู้ฟังที่เคารพภาพการแลกเปลี่ยนระวังพอลูคูนี่มีความค่ายคือกับคำว่าของเซฟานิยาผู้ทำานวยในพันธสัญญาเดิมว่า พระเจ้าจะห้องเพลงด้วยความซื่นบานต่อบุตรหญิงของพระองคคือสาวเยรูซาเล็มพระเจ้าทรงยินดีที่ได้เหตุสิ่งดีเพื่อประักรอันเป็นที่หักของพระองค์เซนวายุติการพิพากษาลงโทษและขับไล่ศัตรูของพวกเขาออกไปเซฟานิยากาวาพวกเขาบม่มีเหตุผลที่จะต้องย่านอีกต่อไปแต่พัดมีเหตุผลที่จะซื่อบมยินดี ท่านผู้ฟังที่ขลบบางเทือเฮาในฐานะบุตรของพระเจ้าที่ได้รับการไทยโดยการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสก็ยากที่จะได้ยินหรือบอสามารถหรือบางทีก็บอเต็มใจที่จะปรับหูของเฮาเพื่อรับฟังบทเพลงแห่งความหักที่พระเจ้าทรงขับห้องให้เฮาความหักที่พระองค์ทรงมีต่อเฮาก็เหมือนกับพอที่ห้องเพลงให้ลูกชายฟังด้วยความหัก ถึงว่าลูกของเราอาจจะบ้ได้ยินพระองค์ยังนำการพิพากษาไปจากเฮาด้วยซึ่งเฮ็ดแห่เฮามีเหตุผลที่จะซืนสมยินดียิง่งขึ้นไปอีกบางทีเฮาอาจจะต้องพยายามเข้าไปฟังใกล้ๆเพื่อจะได้ยินเสียงอันเปี่ยมสุขที่ดังก้องกังวานของพระองค์พระบิดาผูดซวยแห่เฮาได้ยินเสียงทำนองแห่งความหักของพระองค์ และโผดอบอุ้มหัมไว้ให้ปลอดภัยในอ้อมแขนของพระองค์ท่านผู้ฟังที่ขลรกขอให้ท่านผู้ฟังทุก่านคิดและใครควรเบิ่งน้ากันว่าแม่นอย่างเห็ดแห้เจ้าบ่ได้ยินเสียงของพระเจ้าเจ้าจะปรับหู เพื่อจะได้ยินเสียงแห่งควมยินดีของพลุงที่มีต่อเจ้าได้อย่างใดและก็มาถึง่วงสุดท้ายของมานาประจำวันซึ่งเป็น่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานขอบใจพระเจ้าที่ทรงโปรดประทานข้าพลุง ขอให้ข้าพลงได้ยินเสียงยาาเมื่อทรงห้องเพลงด้วยความซื่นบานให้ข้าพลงฟังเสมออธิษฐานโดยความเสื่อในนามสื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน